แล้ว
บางทีป้ายไฟ
ปาฏิหาริย์
สมมติบางทีป้ายไฟ
คุณน็อตจะไม่มีใครออก
ไม่ใช่คุณก้องในฮอเยอะแต่ทางบ้านอีกล้าน
ถูก
ทำไมจะบอกว่าไม่ออกใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่คือจะบอกให้ฟังว่าใคร
แล้วปากมันเสียตลอดคุณก้องตอนอยู่เวที
เอาปากเสียตลอด
อย่าไปพี่เคมันแช่งให้เคออกไปตลอดพี่เคอย่าไปไม่ใช่ไม่ใช่พี่เคไม่ใช่พี่อยากแบบก็แกหยุดพูดสักทีสิ
กดดัน
พี่เกอย่าไปพี่เกอย่าไป คือน้อง
เราดูหน้าเมื่อวาน
แกมากอะเนาะ
อย่าไป
พอดูหน้าเมื่อวานตอนประกาศเสร็จสะดุ้งทั้งสองคนอ่ะ
แล้วพอแบบพอเคไม่ออกปุ๊บไอ้ Bright แบบโอ๊ยเอาหน้าผากกับฟันฉอกไหล่เลยอะ
คือถ้ามันเป็นเพราะครูเขาไม่ออกจริงครูไม่ขอสอนใครดีกว่า
โอ๊ย
คือน็อต
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เกี่ยว
ใจหวานหวาน
ไม่ได้
มันแช่งเคตั้งแต่ขึ้นรถบัสอะพี่เคอย่ายืนนะมันถึงว่าคือมันตอกย้ำอยู่ทุกเวลาพี่เคอย่าไปนะวิทย์เนี้ย แกก็หยุดพูดสักที ก่อนจะออกสุดท้ายพี่เคอย่าไปนะโอ๊ยจะย้ำทำไมนักหนา
ต้องพูดเห็นไหมถึงยังไม่โดนยืน เดี๋ยวสัปดาห์นี้จะแช่งเลยนะ
จะขอแช่งแกได้ไหม
อ้าวตอนนั้นไม่หมดเลยครู
บังเอิญครูแอนเอื้อมมาพอดี
เดี๋ยวปอยโอ้
ดูดิดูโซ่ดิ
ผมไม่เชื่อ
ว่าครูอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะครู ไม่ต้องสอนแล้ว
ทำไมมากคุณน็อตอย่างนั้นน่ะ พี่ก็เรียนคุณน็อตแต่พี่ไม่เห็นตกเลย
ให้อยู่ปากเหวเอง
ให้อยู่ปากเหว
ก็แค่ยืนทำไมอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าต้องไปซะหน่อย
พี่ป้าดักตีปากก็เนี่ย ว่าถึงนั่นเจอแน่ไง
ดักตีปาก
VTR ป้าเป็นอะไรที่ไม่ให้น้ำตาเราหยดไม่ได้เลยสักแม็เดียว
กำลังมารอบภาพสีเทา
กำลังจะหายแล้วแบบว่าจีขา
ตั้งหน้าร้องไห้เต็มที่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยทำไม่ได้เลยขา180 องศาอยู่บนเบาะแล้วทำอย่างเงี้ย
ป้ามาเต็มมาก
สวัสดี
ดีอ่ะ แล้วก็มีการย้ำว่าฉันอยากจะรู้ว่าถ้าพวกแกดูวิดีโอของฉันแกจะร้องไห้
โพสขาทำไม
เราโพสขาให้ Bright ดูไง
คอย
คิดถึงไหมไอ้ Bright
ครับ
ไอ้พัดนี่คือไม่หรือคิด
ตอบดีๆป้า
ตอบดีๆป้าดูอยู่
คิดถึงป้า
ป้าชัก
พูดไปอย่างเงี้ย
เดียว
ป้า
เนี่ยบอกแล้วครูฟ้องอย่าง
ชาร์จอันดับหนึ่งของบ้าน
น้องแพทมีสี่
ก็ตกระดับวิ่งนะ
ไม่ สนใจแล้วนะ
มาก
อย่ายอมแพ้เขา